แล้วเราจะเอาความรู้ในเรื่องอวกาศนะครับมาช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมยังไง ตัวเทคโนโลยีในการวัด จำนวนการดูดซับของคาร์บอนในป่าในประเทศไทยนะครับแทนที่จะใช้คนเป็นหลักหมื่นถึงแสนไร่นะครับก็คือใช้เวลาวันสองวันเอง เนื่องจากว่าเราถูกรับรองโดยอบก.ของประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ESG มันก็เป็นประโยชน์ทางด้านสิ่งแวดล้อมและประโยชน์ทางด้านธุรกิจในเวลาเดียวกันได้
CarbonWatch คืออะไร เกี่ยวอะไรกับ ESG วันนี้นะคะเรามาพูดคุยกับคุณปฐมภพสุวรรณสิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร THCOM สวัสดีค่ะพี่นาย
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้อยากมาเจาะลึกเรื่องของ CarbonWatch ค่ะ หนูอยากรู้ว่า CarbonWatch เนี่ยมันคือเครื่องมืออะไร แล้วก็แนวคิดหรือว่าจุดเริ่มต้นที่เรามาทำตรงนี้ค่ะ มีที่มาที่ไปยังไงบ้างอะคะ
ครับก็จริงๆ CarbonWatch นะจริงๆ บริษัท THCOM นะฮะก็ทำเรื่องเชี่ยวชาญเรื่องดาวเทียมมายาวนานนะครับ30 กว่าปีนะครับประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะครับเรามองว่าเราเล็งว่าธุรกิจใหม่ของ THCOM ควรจะเป็นยังไงดี นอกเหนือจากสิ่งที่เราคุ้นเคยเรื่องสื่อสารดาวเทียมนะครับเราก็เห็นว่าอนาคตของโลกนะครับจะให้ความสำคัญในเรื่องของอวกาศมากขึ้นเราก็เข้ามาสู่ธุรกิจที่เป็นธุรกิจที่เราเรียกว่าธุรกิจอวกาศนะครับหรือ Space Tech หรือ Space Technology แล้วเราจะเอาความรู้ในเรื่องอวกาศนะครับมาช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมยังไงก็เราใช้เวลาประมาณ 3 ปีกว่าในการพัฒนาตัวเทคโนโลยีในการวัด จำนวนการดูดซับของคาร์บอนในป่าในประเทศไทยนะครับแทนที่จะใช้คนต้องเป็นคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่แล้วก็วัดขนาดของ ต้นไม้ความสูงของต้นไม้ความหนาแน่นนะครับแล้วก็ใช้สถิติในการคำนวณซึ่งเป็นอะไรที่
นานไหมคะ
นานมากแล้วก็ทั้งนานด้วยแล้วก็ความแม่นยำก็เนื่องจากว่าใช้คนก็ต้องตรวจสอบใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายของคนที่จะลงพื้นที่แล้ว ถ้าลองคิดดูนะฮะถ้าเรามีเป็นแสนแสนไร่500,000ไร่เนี่ยเราจะทำยังไงมันก็ไม่ practical ใช่ไหมครับสิ่งที่เราทำคือ CarbonWatch ก็คือว่าใช้เรื่องของภาพถ่ายดาวเทียมรวมถึงเรื่องของ AI กับ Machine Learning ที่เราพัฒนาเองนะครับเราพัฒนาเองเพื่อประมวลจากภาพถ่ายเนี่ยครับว่าในพื้นที่ตรงเนี้ย มันมีปริมาณการกักเก็บของคาร์บอนมากน้อยขนาดไหนโดยไม่ต้องลงพื้นที่เลย ประโยชน์ของมันคืออะไรประโยชน์ของมันคือว่า 1 รวดเร็วนะครับข้อมูลได้เป็นแสนแสนไร่ในเวลาสั้นมากนะครับอันที่ 2 คือว่า ค่าใช้จ่ายถูกกว่าคน คือเทคโนโลยีทำให้ค่าใช้จ่ายถูกกว่าทำแบบ manual ประเด็นที่ 3 คือว่า เป็นสิ่งที่ตรวจสอบได้ เป็นข้อมูลที่ตรวจสอบได้ แล้วก็ยืนยันได้นะครับ ซึ่งแม่นยำ
อยากรู้ process แบบมันนานไหมคะที่บอกว่ามันเร็วกว่าของใช้มนุษย์ไปวัดอย่างเงี้ยแล้วคือของเรามัน
ครับ อ๋อ
process มันเท่าไหร่อะ
เร็วมากเลยครับ ก็คือว่าในพื้นที่อย่างเช่นเป็นหลักหมื่นถึงแสนไร่นะครับ ก็คือใช้เวลาวันสองวันเองนะครับ ถ้าสมมติว่าเราใช้คนนะครับ ผมคิดว่ามันไม่มีทางนะครับ ถ้าเป็นระดับถ้าเกินแสนไร่เนี่ยนะครับ มันไม่ practical แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราเจอนะฮะจากปัญหา pain point ของพวกบริษัทต่างๆ มีหลายแสนไร่ นะครับอยู่ในมือ แต่เขาไม่รู้ว่า จะวัดยังไงดีนะครับ แล้วก็มาใช้ benefit ของ Carbon Credit ยังไง เขาก็รู้ว่ามี CarbonWatch แล้วเนี่ยเขาก็เริ่มเร่งเครื่องเรื่องนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะ ทำให้เขามีประสิทธิภาพในการที่วัดจำนวนคาร์บอน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยหลายคนก็ให้ความสำคัญในเรื่องของ ESG นะครับ บริษัท THCOM เองก็เป็น Triple A rating ของ ESG ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ เราเองก็ให้ความสำคัญมากนอกเหนือจากให้ tools ให้กับบริษัทอื่นใช้ด้วยตัวเราเองก็เป็น ESG ในตัวเราเองด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเราถูกรับรองโดยอบก.ของประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว เป็นรายแรกในประเทศไทยที่ใช้ วิธีนี้นะครับ เราเชื่อมั่นในเรื่องของประโยชน์ของ tools ตรงนี้นะครับเราได้ร่วมมือกับทางมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็ทางมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงช่วยเราทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดโดยการที่ fine tune แล้วก็ประเมินไอ้ตัว tools นี้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่step แรกที่สำคัญ หลังจากเราทำตรงนี้สำเร็จแล้วเราได้รับรองจากอบก.แล้วนะครับ ก็มีบริษัท ชั้นนำใหญ่ ๆ อย่างเช่น ในเครือของปตท กับในเครือของปูนซีเมนต์ไทยนะครับ ก็ได้มีการเซ็น MOU กันนะครับ เพื่อขยายผลตรงนี้นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากประเทศไทยเอง จริงๆตัว tools ตรงนี้มันไม่ได้จำกัดแค่ประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะในเพื่อนบ้านเรานะฮะที่มีป่าเยอะๆ อย่างเช่นประเทศลาวนะครับ เราก็ขยายไป ความร่วมมือกับรัฐบาลลาวด้วย
จากที่ทำ CarbonWatch มาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ เจออุปสรรคอะไรบ้างแล้วก็แก้ไขหรือว่ารับมือยังไงอะค่ะ
สิ่งที่เราเจอเนื่องจากว่าเป็นเรื่องใหม่ นะครับ เป็นเรื่องใหม่แล้วอาจจะเข้าใจยาก แม้กระทั่งในประเทศไทยมันใหม่ แต่ในโลกก็ใหม่นะฮะ ในเรื่องของ Space Tech เนี่ย ดังนั้นเนี่ยความเข้าใจแล้วก็ความที่จะต้อง convince ว่ามันเป็นประโยชน์จริง ๆ กับ คู่ค้าเนี่ยครับ อันนี้เป็นความท้าทายเราต้อง educate เขาเยอะขึ้น แล้วก็มันเป็นเหมือนกับเราพยายามจะ introduce อะไรใหม่ๆอะฮะ คนหลาย ๆ องค์กรก็อาจจะ conservative แบบไม่กล้าเป็นคนแรกที่ใช้อย่างเงี้ยครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นช่วงแรกก็เป็นอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ ถ้าการนำเทคโนโลยีใหม่มาเนี่ย คนมันก็จะกล้ากล้ากลัวๆแล้วก็ไม่มั่นใจ ว่าจะใช้ได้ไม่ได้
แล้วพี่นายมองเทรนด์ ESG ต่อจากนี้เนี่ยยังไงบ้าง แล้วก็เราจะก้าวตามเทรนด์นี้ยังไงต่ออะค่ะ
คือในอดีตนะครับหลาย ๆ บริษัทอาจจะมอง ESG เป็นลักษณะเป็นการช่วยสังคม หรือว่าช่วยสิ่งแวดล้อม หรือว่าเป็นลักษณะเป็น CSR นะครับแต่เรามองว่า ESG ของในมุมมองของ THCOM ครับเป็น ESG ที่มาเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจเราเลย คือเราทำเป็นส่วนหนึ่งของ process ธุรกิจเราเลย ดังนั้นเนี่ย ESG เราช่วยสิ่งแวดล้อม ในเวลาเดียวกันเราใช้ความรู้ความสามารถของเรานะครับ สร้าง tools กับ innovation ต่างๆ เพื่อช่วยตัว ESG ด้วยนะฮะแสดงว่ามันก็ดีสำหรับธุรกิจ และก็ดีกับสิ่งแวดล้อมพร้อมกันนะครับ คือบางครั้งทางการทำ ESG เนี่ยบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่อง cost หรือค่าใช้จ่ายที่จำเป็นที่ต้องทำเพื่อสิ่งแวดล้อม แต่เรามองว่าถ้าเรามองดีๆเนี่ยครับ ESG มันก็เป็นประโยชน์ทางด้านสิ่งแวดล้อมและประโยชน์ทางด้านธุรกิจในเวลาเดียวกันได้
ค่ะ และนี่ก็คือเครื่องมือ CarbonWatch จากทาง THCOM ที่จะเข้ามาช่วยโลกให้หมุนไปทำตามเทรนด์ของ ESG เนาะยังไงวันนี้ขอบคุณพี่นายมากนะคะ ที่มาให้ข้อมูลกับ InfoQuest ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ และวันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ